ค่ะแอดสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องเด้อนะคะเราก็มาพบมาพ้อกันตอนแลงๆนะคะพากันได้หยังกินแลงเนาะนะคะนะคะ มื้อนี้นะคะแอดก็มีตัวเลขแนวทางนะคะมาฝากนะคะเป็นตัวเลขแนวทางนะคะของพ่อล้านนะคะ ที่แอดได้เอามาลงใหายตั้งแต่งวดวันที่สิบหกนะคะเนาะวันที่สิบหกเอาผู้ใดส่งข้อความอย่างมาเนาะเนาะ นี่ละค่ะสถิตินะคะสถิติเบิ่งกันก่อนนะคะบางท่านอาจจะไม่บ่เห็นนะคะสถิติย้อนหลังนะคะบนล่างเลขวิ่งพ่อล้านนะคะ งวดวันที่สิบหกนะคะเลขวิ่งพ่อล้านนี่เข้าดีนะคะ บางที่ก็ เข้าเลขวิ่งนะคะแต่ว่าจับคู่กับหลุดแน่เขาแน่นะคะ มันหลุดงวดวันที่สิบหกนะคะสิบหกมกมกรานะคะหลุดนะคะ ก็มาเข้าอีกหนึ่งกุมภานะคะให้หนึ่งกับเก้าก็ออกศูนย์เก้านะคะ วันที่สิบหกนี่นะคะให้สามกับแปดมาสามนะคะ ก็เข้าสี่สามนะคะไปล่างนะคะเนาะนะคะ งวดนี้นะคะเราก็มาตามต่อกันแล้วกันนะคะพ่อล้านก็ได้ให้มาแล้วนะคะนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะพ่อล้านวันไหสามกับนี่นะคะจับคู่ให้หลุดนะคะ เข้าแต่ สามนะคะท่านผู้ชม เข้าแต่สามนะคะคนก็เน้นให้ที่สามนะคะเน้นให้ที่สามนะคะ จับคู่บอมี่นะคะ งวดนี้เป็นงวดที่ห้า งวดที่หกเรามาตามต่อนะคะงวดหกก็มาตามต่อกันแล้วกันนะคะ เงินเก่านะคะ เงินเก่าเดี๋ยวมาตามกันเบิ้งเลยนะคะ โอ้ ตัวเลขหน้าทางนะคะ ของพ่อล้านนะคะ หนึ่ง หนึ่งมีนา พ่อล้านวิ่ง พ่อล้านวิ่งนะคะ ไหมานะคะ เดี๋ยวบนล่างค่ะ ก่อนอื่นนะคะ แอดก็ขอขอบบุญขอบคุณนะคะ ตัวเลขแนวทางจากพ่อล้านเด้อนะคะ พ่อล้านอยู่หนองลาดนี่เองนะคะ อยู่หนองลาดอุดรนะคะ ค่ะ ให้มานะคะ ให้มา สี่ กับแปด เด่นที่ สี่ เด่นที่สี่นะคะ เบิ่งไว้เป็นแนวทางเด้อค่ะ เด่นที่สี่ จับคู่นะคะ จับคู่มี ห้าสี่ แล้วก็ แปดสี่ แล้วก็ ห้าสอง แปดสอง ห้าสองแปดสอง เลขสามตัวก็คือ เก้า ห้าสี่ นะคะ เก้าแปดสอง ค่ะนี่แหละค่ะ ตัวเลขแนวทางนะคะของ เน้นนะคะ เน้นที่ ห้าสี่ กับแปดสองนะคะ โอ้ยเข้าใส่กันค่ะ งวดนี้เป็นงวดที่หก ที่แอร์แตลมาลงใหายนะคะ อ๋อค่ะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะ ของพ่อล้านนะคะ เนี่ยค่ะ งวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะพ่อล้านวิ่งสี่นะคะ บนล่างวิ่งสี่กับแปดเด่นที่สี่นะคะ เด่นที่สี่นะคะ จับคู่ห้าสี่ห้าสองแปดสี่แปดสอง เลขสามตัวก็เก้าห้าสี่เก้าแปดสองนะคะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ มักกะจัดขัดกะผ่านเด้อนะคะ เพราะว่าทางช่องเองก็ได้เอามานำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านเอาไปเบิ่งเป็นแนวทางนะคะสำหรับท่านใดนะคะเพิ่งเข้ามารับชมใหม่นะคะก็แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งก่อนก็ได้นะคะ คันตัวเลขถูกอกถูกใจนะคะ ถึงจัดเด้อนะคะคันบ่มักนะคะ ตัวเลขที่พ่อล้านเพิ่นจับคู่ให้เฮาก็สามารถเอาไปจับใส่กันกับตัวอื่นได้ตัวที่เฮามักนะคะ แอดก็ขอให้ เอฟ ซี ทางช่องนะคะเฮงๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ไปนำกันเด้อนะคะ ประจำงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกเจ็ดนี้นะคะ ขอให้โชคให้หมานกันสุขุสุขคนสำหรับคลิปนี้แอดก็ฝากไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ